นี่พี่น้อง
นี่ที่เด็ดครับตอนผาดไว้
กินปลาแดกบ่ค่อยเป็นบ่
บ่ได้กิน
โอ้วานลงปลาแดก
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ครับมื้อนี้ว่าจะมาเฮ็ดเมนูพี่น้อง นี่ครับ เมนูปูไตตำบักหุ่งพี่น้อง มีปูน้อยก็มีปูใหญ่ก็มีพี่น้อง
อืม ยังได้พอกินไหนกินสดๆจั่งซี้เลยบ่
ส่วนตัวใหญ่ก็ว่าสิแกะตัวใหญ่ ตัวใหญ่ก็แกะต้องแกะพี่น้องแกะเอากระดองออกครับ มันใหญ่หลายเขาก็บ่บ่กล้ากินครับพี่น้อง
โอ๊ยบ่หมุนหยังก็ได้ดอกลูก
เขาจะแกะ
หมอนมีอยู่เด้อ
แกะออก
บ่เอาดอกส่ำนี้ก็ดีแล้ว
อืม
หมอนมี
นี่ครับ
คือมันเอาออกแล้ว
คือร้อนแท้บ่ตากแดดติ
ก็จะเอาไอ้พวกท้องมันออกครับเนี่ย ท้องมันออกจังหน่อยแล้วก็เอา ออกเลยครับ นี่ครับ แกะออกตัวใหญ่ละแกะครับแต่ว่าตัวน้อยอาจจะเป็นไตเลยครับพี่น้อง ปูไตไปเลยครับแลนสวดสวดได้ตำหงเลยพี่น้อง
อืม อืม
โอ้อันนี้กระดองหัก อืม โอ้แต่ลาบเสียบเนาะตัวใหญ่จริงไหม
อืม
กล้ามแดง
กล้าม กล้ามเป็นตาปิ้งแซ่บแต่พ่อนี่แหมเขาจิได้
เมียนนี่นี่ปิ้งกระดอง
บ่ได้กินโดนแล้วครับปิ้ง
ปิ้งปิ้งกระดองปู
ปิ้งกล้ามปิ้งกระดองปูเนาะครับแล้วก็เอาข้าวจ้ำ
ฝนตกไหม
ฮะ
เออฝนตกเลยนี่เห็นบ่เนี่ย มีฝนบ่มาทางนี้คือบ่เดียวเห็น
กับตำบักหุ่งเผ็ดๆพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวไว้สิยังเห็นชัด หันทางนี้บ่ค่อยเห็นเด้
คิดว่ามันคิดคิดทิ้งว่ามันงามปานนั้น งามผู้เฒ่างามเวียก
แล้วเนาะครับแกะปู
ครับนี่ครับเขาแกะแล้วพี่น้องเขาก็จะเอาพวกกระดองอิหยังออกครับกระดอง เอาเปลือกออกเลยครับนี่ก่อนเขาจะแช่โซดาครับ เอาโซดาแช่มื้อนี้พ่อปอมกัน กินน้ำมื้อนี้จัดเลยพ่อปอมมื้อนี้
สิกินอยู่ครับมื้อนี้
จัดจัดแบบนี้เลยบ่เนี่ย
จัดเลยครับ
จัดเลยเนาะไตเลยเนาะพ่อปอม
ไตพร้อม ล้างโซดานะครับ
เซ
ปานใส่ได้แตะลัน เหล้าแดงบ่แม่นต้นแม่นโซดาไหม
<laughs>
ใส่ปูก็ได้ดิ มีซองตาพี่น้อง
ยาวๆหรอกว่ะ
แหม กัดจวดๆเลยครับ
อืมมันกัดเป็นฟองเลย
เออมันเออมันกัดดีเลยเนาะพวกนี้
เตรียมไว้ครับพี่น้อง
ตำบักหุ่งเผ็ดๆสมๆน้ำเข้าไปบัดนี้
ครับ
โอ้ จะกินหรอกพริกหอม
อันนี้เขาก็จะบ่เอาครับพี่น้องไอ้อันนี้ส้มมันแข็งเขาก็บ่เอาครับพี่น้องเป็นกระดองเนี่ยเขาก็จะเอาไว้ ปิ้งครับพี่น้องข้าวเหนียวจ้ำ ย่างข้าวเหนียวจ้ำเลย
เห็นไหมโอ้
ถาดไหม
แดงจึ่งครึ่งดีครับ
นี่พี่น้อง
นี่ที่เด็ดครับตอนพาดไว้
กินปลาแดกบ่ค่อยเป็นบ่
เฮ้ยบ่ได้ยินเสียงประเด็ก อือหือ ปูใส่ครับพี่น้องบัดนี้
ปูวานล้มวันนี้ครับ อืม
ว่าข้างก็ได้ดอกยี่ไปโผหนาเลย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อครับบัดนี้
มาเด้อครับเด้อ โอ้สุดยอดเลยครับ
มาเด้อครับพี่น้องบัดนี้ พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว
ยังนี่พ่อหน่อย
อันตำบักหุ่งมื้อนี้บ่ได้ไต่ครับ
ครับ
กะจงไว้ไต่อยู่สี่ตัวครับพี่น้อง มื้อนี้มื้อนี้เฮ็ดแบบใส่โซดาครับพี่น้องใส่โซดาก่อน
เต็งง่วงงางงางเลยป้า
ล้างด้วยโซดาก่อนครับ
ไตอยู่ตัวกันเหรอเว้ย ตัวไตกันเด้อเปีย
ตัวไตก่อน
มันจะกัด ว้าจะเข้าออกไป
<laughs>
ตัวไตจะค้ำกันเด้อบาด โอ้
อือหือ
แบบ ไฟเยอะ ดูว่าน้อง อยู่น้ำตรงน้ำทา ตรงนี้มีปูเขาไม่ป่ามัน แต่ว่าลมฝนลมหนาวหรอก คือว่าท่านแต่งงานกับแต่งเด้อหนาวนี่บ่เนี่ยแต่งมาพอหน่อย
ต้องแต่งครับต้องแต่งฮอดแล้วฮอดเวลาแล้ว
นี่
นี่กันลมเนี่ยลมหนาวเนี่ยพ่อผมเนี่ย
อืมลมหนาว
เมื่อตอนละฝนน่ะพายุอะไรจังเมื่อตอนละ แล้วก็เมฆก็อาจจะเป็น ลมหนาวแหละครับว้อยๆมึงสิ
ลมไม่ซื้อใครอยู่ที่เอาหนาวมาพร้อมอยู่ที่
อืม
มันก็แล้วแต่นะบ่ได้ได้น้ำเที่ยวหรอกบ่อาบน้ำเนาะมันหนาวเนาะ อาบตั้งแต่ก็ดังไฟต้มกันอยู่หั่นน่ะมาครับพี่น้อง
โอ้แซ่บเลย ชิบะเดี๋ยว
กูบ่ได้ดองเด้อครับเปีย ปูคือมันเดี๋ยวพอหน่อย
มันมันครับกระดองมันน้ำมันมันเนี่ยกระดอง
อืม
ไว้แต่แกะพร้อมใส่กบเนาะตามใส่กบ เนาะ
โอ้นี่ร้องมือเด้อพี่น้องเอ้ย ปูนี่ก็ตำหุงนี่มันถึงกันแต่ดิ ดองบ่แซ่บคัก ปานไหนมันเข้ม ถ้าเฮากินสดซี่นี่โอ้ยบ่คักเลยนี่
ไปแหลกก่อน
แต่ว่าจังลงมายามเบ็ดยาม ร้อนยามหยังก็ ยามมื้อเช้าปูไตดิบขนาด
ครับ
ที่คิดเดือนก็ออก
มันก็จะเป็น
ปูอยู่พี่มีเนาะอยู่ปุ่นบ่ค่อยมีปูเด้
ช่วงนี้หนาหนาวเนาะ
ผมว่าผลสิเบิด
มันก็จะง่ายหาหมองอยู่เนาะปูเนาะ
มันเป็นแบบนี้ แม่นครับ
ทั้งปูทั้งปลาจะง่ายหาหมองอยู่ได้บ่เนี่ย
ไตลงหนองนี่บัด
ปลาก็จะบุนเบือดลง
ครับ
ปูจะลงต่ำ
มันมีบืนมาบูปีนี้แรงปะนี่
ครับ
ปลาก็ได้
งานนี้ก็ใส่หลุมตัวเนาะเห็นบ่สมัยก่อนเนาะใส่หลุม
แม่น
ก่อนก็ไปหาดินบักหมองได้ว่ามันหอมนะหมดเอาลึกๆเด้ใส่ถังมันเห็ดหลุม
ครับ
ยังมาซอยเบิ่งบ่นี่ปลาดุก
ของดีเนาะ
ครับเดี๋ยวนี้นะคือที่บ่มีเนาะ
บ่มี
ครับหายาก
เพราะว่าตะกี้มันมีด่าง อย่างดีก็ใส่เบ็ดใส่กลางมันซื่อๆมั้ง
ครับ
คือมื้อนี้มันมีด่างมีนั่นมีนี่ครับ โอ้แต่ยามไปหน้าสิบ่กินเด้ปลาเต็ม โอ้
เรียบครับพี่น้องนี่
เป็นไงครับพ่อหน่อยเสียบ่ตำหุ่งไหม
ว่าสุดตัวนั้นแหละครับพี่น้อง
เยี่ยพี่น้องกินเลยปู มือแรง ประมาณสามทุ่มผมขี่รถมอเตอร์ไซค์ เลียนตะนีฮอดดอนดู บ้านดอนดูเลียนจากบ้านดอนดูขึ้นมาพี่ได้ปูหลายที่ปู
อืมมันจะมึงจับ
ยำขึ้นไตดิตัวนี้ เอ๋อโอ้
ตัวใหญ่ผมพ่อเอาตัวนี้ละนี่ตัวนี้ก็พอนี่
เดี๋ยวฮะ ทั้งอย่างนี้ตัวนี้ตัวปูทะเลผมตัวอย่างตัวซ้ำกับปั้นหมดตัว
เอาตัวนี้เอา
อืม
อืมตัวนี้ เอาปะ เอา จักตัวเนี่ย แซ่บ
เปิดทั้งจังหยำสวดสวดอยู่
อืม
เหี้ยกินปูอ่ะมันจังแม่น
ผักกันเนาะ
กินตัวน้อยหลายมันบ่เสีย
อืมก็ปวม
ปวดอ่ะ เสียงหยำ เสียบเนาะ จิไตไปเซนบ่
อืม ได้แล้ว
อืม ครับ
โอ้ ขัดกันไปหน่อย อืม ตัวนี้ เอาขาเป็นไงมันแข็งเป็นไงมันไง
ลูกค้าพอแล้ว
ออกในเด็กมัน
ย่ำขึ้นมันเขาก็เจาไปไต่ดิ
ได้ปูนะพ่อ
แม่น เขาจะไปไต่เอา ก็เจามาขายโลสี่สิบบาทพุ่นเด้ ปูนี่ บัดนี้ฮอดหน้าแล้งเขาเกี่ยวเขาแล้ว
ระยะมันมัน
ขายโลละแปดสิบบาทปูนี่เขาเจ้าไปก้นเอา
อะไรนะมัน
ว้าวสนุกว่า ปูจังได๋มาเป็นราคากระดอกกระเดียสนุกว่า
ทั้งบ้านผมบ่มีเลย
แต่ปีนี้ปูบ่ค่อยหลาย
ครับ
มันมีทางน้ำ น้ำท่วมบ้านมันดูบ่มีอยู่ แต่ปูบ่มันคือทางโคกดิ
เอาปีไก่หลายกันดีเด้อเพราะผมพาไปสวนนั่นละอยู่หม่องปีปีไก่น้ำท่วมเนาะหม่องน้ำพอจอกนะทั้งหางมันนะ
ครับ แม่นครับ นั่นละ ทีนี้ผมก็ไปสอนอยู่
โอ้ยบาทละยี่สิบสามสิบตัวเนาะแต่ละตัว
ไปสอนมา
หลายกันอีหลี
มื้อนึงไปสอนมาว่าเดี๋ยวว่าใส่รันพะนะ ไปอาบน้ำอยู่กลับขึ้นมาบักกาบความคุกินหมดนี่เลย <laughs> โอ้ไอ้นี่กินปูหมดเลยสนองว่า ป้าดมากินข้าวกินเนื้อแต่นี่มันก็เบิดตัวนี่แหม โอ้จังซี่ล่ะพี่น้องเฮา
หมดปัว
บ้านเฮาก็จังซี่ล่ะ อีกจักหน่อยเขากินปูดิบัด
เพื่อปลอม ตัวนี้มันใหญ่เนาะ
ครับ
หักตึงแล้วพ่อใหญ่
ผมว่าตัวนี้ตัวนี้แซ่บเด้แต่ตัวน้อยมันบ่แซ่บหรอก
ครับ
ปูทะเลคือกันคันตัวน้อยบ่มักเลยผมมักแต่ว่าปูดำใหญ่หมดเลย
อีกตัวหนึ่ง
อืม
จัดแม่สวยจัดจัดจัดไหนเด้อแม่นบ่ล่ะแม่นผัวบ่นั่น
แม่น
แม่นเด้อ
โอ้ ตำบักหุ่งก็แซ่บแซ่บ
อืม
จะสดน้ำ
เหลือสีกตอนนะครับนั่น
เอาละมันเค็ม
<laughs>
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้องเลยตั้งแต่น้ำตอนปลาแดก
ถ้าบ่เผ็ดถ้าบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บเนาะ
ตอนปลาแดกฉีกไว้พี่น้องเลย มันต้องมีเข่า
มันหลาย มันหลายตอน
พ่อน้อยยัง พ่อน้อยเคยเคยเห็นปูมันไต่นำทางวะ
เห็นอยู่ครับ
ปัดพ่อน้อยไปจับมันเห็นแบบใด ยุ่งสิล่ะ มันเนี่ยใส่มันมันจังซี่เด้ กล้ามมันนี่ อันว่ามึงมาใส่มึงกันว่า มันเนี่ยไปเฮ็ดหยัง
อืม
นี่ตำราผู้โตก็เว้าให้ฟังเด้
ทีนี้คนเดียว
มันย่านเขาล้มทับมันพะนะ ว่ามึงล้มมากูสิเสียบมึงเลยเด้มันว่า
โอ้ก็เลยยกไปหาเลย
มึงยกไว้
เออ
ตั้งแต่กูเสียบขาแท้ๆกูก็ยังย่างเสียอยู่น่ะ
อืม
ภาษามึงสองขาหนึ่งหนึ่งนี่กูสิมาตักดาวอย่างนั้นว่า มันย่านเขาล้มใส่มัน มันว่าแต่หลายขาเขาถูแท้กูก็ย่างยากอยู่เสียหน้าเสียหลังมันว่า
สำหรับไปคลิปตำบักหุ่งปูไต้เนาะพี่น้องแซ่บคือเก่าเนาะ
ครับ อ่าครับ
ตำบักหุ่งจ้ามา
ตามหูครับเสีย
ตำปูไตครับ
เด้อมาเด้
เบียน
อ
ครับ
ครับครับ
วันนี้ครับโอ้ยผู้ไต้ผู้น้อยเพิ่น
ปูไตครับแต่ว่ามื้อนี้ก็บ่บ่ได้ไตหลายตัวพี่น้องเนาะก็เฮ็ดเอาเฮาก็เฮ็ดแบบว่าเอาแซ่โซดาจักหน่อยนะ
ครับ ครับ
บ่ได้ฆ่าเชื้อเนาะพี่น้องเนาะ
แซ่บคือเก่า
เสียบแล้วก็
กินอะไรก็ไปกินน้ำอีกคือเก่าละบาดนี้
สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ขอฝากให้ด้วยจ้าช่องครัวนายน้อยอาหารบ้านๆนะจ้า
ครับ
หาอยู่หากินตกปลาเตียงตามภาษาบ้านๆเฮานี่ล่ะพี่น้อง
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้าเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอคำว่าสวัสดีค่ะ
กดไลค์ครับกดไลค์ สวัสดีคร
ขอบคุณ
ับ
สวัสดีครับ
ค่ะ